สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู ก็ทำการถ่ายทอดสดจากเวทีมวยกองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองในช่วงที่หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาโดยประมาณ โดยคุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ก็ประกบคู่มวยไว้ล่าสุดตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่หนึ่งพลังทรัพย์ลันนาวอเตอร์ไซค์ใส่กับกล้าศึกสสมาคมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่ากัน คู่ที่สองเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เจอกับ ยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ คู่ที่สามคู่รองวันพิชิตสมคิดดียิ่งเจอกับหยกเพชรสิทธิพัฒนาพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สี่คู่เอกลาวสตาเกียรติธงยศ สดกับรักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่พิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์เท่ากันครับ ครับเช่นเคยครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่ หมอมวยก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นเป็นเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขออนุญาตแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลาอย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันครับทัศนวิจารณ์คู่ที่หนึ่ง พลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์เจอกับกล้าศึกสสมาคมหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ พลังทรัพย์อายุสิบเจ็ดจากพัทลุงส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม ชกมาประมาณสามสิบครั้ง ซ้อมที่ลานนา โฮมสเตย์แอนด์เรสเตอรองที่พัทลุงนะครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตีบูดุดันขยันออกอาวุธ ฟอร์มสามครั้งหลังก็มีชนะคะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ แล้วก็แพ้คะแนนซันวิโอต่อย้ำสวนที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดก็แพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินกล้าศึกสสมาคม อายุสิบแปดจากนครสวรรค์นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหก เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบแปด ชกมาแล้วประมาณหกสิบครั้งนะครับซ้อมที่อภิชาติมวยไทยยิมจังหวัดสระบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับขออภัยครับ ก็เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปล่อยใหญ่ปลายแรง ฟอร์มสามครั้งหลังก็มีแพ้คะแนนทันเทพสจิตประเสริฐ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรแพ้คะแนนทันเทพอีกครั้งหนึ่งที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ ล่าสุดแจ้งเกิดไว้เอาชนะน็อกยกสองเอไลยาวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่แรกพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์อายุ สิบเจ็ด เป็นรุ่นน้องหนึ่งปีนะครับเป็นมวยในรายการ ส่วนน้ำเงินกล้าศึกสสมาคมนี่มาแทน เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทย รูปร่างสูงลอยกว่าครับ ก็วันนี้ต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นมาเพราะว่าการเตรียมตัวนี่เป็นรอง แต่สำหรับตัวผมมองว่ากล้าศึกสสมาคมครับกระดูกดีกว่าจะอาศัย เหลี่ยมเข่าปั้มรัดฟัดตีเบียดแซงเอาชนะพลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซด์ได้ท้ายๆครับ คู่แรกผมให้น้ำเงินกล้าศึกสสสมาคมเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สองเลยครับเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เจอกับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์ เพชรแดงวันของโอมอายุ ยี่สิบเอ็ด จากพัทลุงส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชกมา สี่สิบ กว่าครั้งซ้อมที่สอศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดพัทลุงครับก็เป็นมวยเข่าเดินเปิดเกมแต่ขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตีบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรง แต่ว่าฟอร์มการชกยังอยู่ในช่วงขาลงครับห้าไฟหลังนี่ชนะสองแพ้สามโดยเฉพาะสามครั้งหลังนี่มีแพ้นอกยกห้าเพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวรีที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนเหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ล่าสุดก็แพ้นอกยกสี่เหนือพยัคฆ์กวยบางคอแหลมที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองอีกครั้งครับ ครับส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินยอดปัตภีสิงห์จตุรัสอายุ ยี่สิบสอง จากนราธิวาสส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัม ชกมา หกสิบ กว่าครั้งซ้อมที่เอ็นดี้มวยไทยนวมินทร์แปดสิบแปด ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในดี นะครับในก็มีศอกนอกก็มีแข้งนะครับเตะขวาต่อยขวาบูดูดันขยันออกอาวุธครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีชนะน็อกยกห้า เทพไทยมานพมวยไทยยิมที่ศึกมวยไทยพันธมิตร แพ้คะแนนหยกเพชรลูกนเรศวรที่ศึกมวยไทยพันธมิตรล่าสุดชนะคะแนนเพชรปทุมเดชเพชรสีทองที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้เพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ อายุ ยี่สิบเอ็ด เป็นรุ่นน้องหนึ่งปีได้สูงได้ลอยแต่ว่าเบียดไปปล่อยน้อยกว่าประมาณสี่กิโลนะครับ น้ำเงินยอดปัตภีสิงห์จตุรัสรุ่นพี่กระดูกดีกว่าต้นต้นนี้ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาน่าจะทำได้ดีกว่า แต่ไปปลายผมก็ยังมองว่ายอดปัตภีจะอาศัยกระดูกมวยเหลี่ยมมวยที่ดีกว่าชิงทำก่อนและป้องกันเข่า จะเบียดเอาชนะเพชรแดงวันของโอม เอ พี เค วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินยอดปัตภีสิงห์จตุรัสเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สามครับซึ่งเป็นคู่รองประจำวันนี้วันพิชิตสมคิดดียิ่ง เจอกับ หยกเพชรสิทธิพัฒนาพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่ากัน วันพิชิตอายุ สิบแปด จากจังหวัดยะลา ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบ กิโลกรัมชกมา สี่สิบ กว่าครั้งซ้อมที่เอราวัณจังหวัดยะลาครับก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามข้างหลังมีแพ้คะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าได้ที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดพลาดท่าแพ้คะแนนเคนแจ็คสันมวยไทยยิมที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินหยกเพชรสิทธิพัฒนาอายุ สิบเก้า จากลมศักดิ์เพชรบูรณ์ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งซ้อมที่สิทธิพัฒนาจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าผสมฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี มีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรงครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามข้างหลังมีชนะคะแนนเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นที่ศึกมวยไทยพันธมิตร ชนะคะแนนชายแปด บี ซี เค ยิมที่ศึกมวยดีวิถีไทย ล่าสุดแพ้คะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงวันพิชิตสมคิดดียิ่งอายุ สิบแปด เป็นรุ่นน้องหนึ่งปีเสียเปรียบส่วนสูงแถมด้วยเวทไปปล่อยนี่ก็น้อยกว่าถึงสี่โลครับ ส่วนน้ำเงินหยกเพชรสิทธิพัฒนารุ่นพี่ได้สูงได้ลอยแถมเวทไปปล่อยอย่างที่บอกครับสี่กิโล นะครับ น้ำหนักนี้ หนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเป็นเวทของหยกเพชร ส่วนวันพิชิต ชกมาไม่เกินหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับวันนี้ปล่อยขึ้นมา ถึงห้าปอนด์เลยทีเดียวนะครับสำหรับผมมองว่าไปปลายหยกเพชรจะอาศัยรูปร่างที่สูงยาวกว่าเดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีแซงเอาชนะวันพิชิตสมคิดดียิ่งได้ท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินหยกเพชรสิทธิพัฒนาเป็นวรักไม่ชอบระดับสามดาวครับ ไปกันต่อคู่ที่สี่ครับคู่เอกประจำวันนี้ครับลาวสตาร์เกียรติธงยศ สดกับรักภูหลวงเด็ดเพชรสีทองพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์เท่ากัน ลาวสตาร์อายุ ยี่สิบห้า จากสปปลาวส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ น้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชกมาประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งซ้อมที่เกียรติธงยศนครพนม ก็เป็นมวยไฟเตอร์เดินเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดถนัดขวาบูดุดันปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุย เก๋าเกมครับหัวใจได้ปลายมั่นคง ห้าไฟหลังนี่ชนะสามแพ้สอง สามข้างหลังมีแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งรักไกลเดชาที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนเพชรโกยศแบงค์ยูโรที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนยอดมณีสวนจากคาเฟ่ที่ศึกเจ้ามวยไทยครับ ส่วนคู่ชกทางด้านมุมน้ำเงินรักภูหลวงเดชเพชรสีทองอายุ สิบแปด จากจังหวัดเลยส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมก็ชกมาประมาณ ห้าสิบ ครั้งซ้อมที่ชอห้าพยัคฆ์ ตัวนี้เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งเตะซ้ายต่อยซ้ายรอโต้รอบวกเหลี่ยมจัดจ้านอาวุธหลากหลายใจเกินร้อยครับ ห้าไฟหลังชนะสามแพ้สอง สามครั้งหลังมีแพ้น็อกยกสอง เสือภูมิสอโชคเจริญการช่างที่ศึกจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนเพชรน้องบีรถสวยจ่าเจตที่ศึกเจ้ามวยไทย ล่าสุดเอาชนะคะแนนจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมืองที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นสำหรับคู่นี้ ลาวสตาร์เกียรติธงยศอายุ ยี่สิบห้า เป็นรุ่นพี่ เจ็ด ปี กระดูกแข็งโป๊กเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูก ส่วนน้ำเงินรักภูหลวงเดชเพชรสีทองรุ่นน้องมวยซ้ายได้สูงได้ลอยน้ำหนักปล่อยๆเท่ากันครับ ต้นๆรุ่นพี่ลาวสตาร์เตะขาเจาะยางมีลุ้นนับลุ้นนอกกอด แต่ปลายๆผมมองว่ารักภูหลวงจะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักสาดแข้งดักเสียบดักแทงจะเบียดเอาชนะรุ่นพี่ลาวสตาร์เกียรติธงยศได้ท้ายๆครับ คู่นี้ผมให้น้ำเงินรักภูหลวงเดชเพชรสีทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพันธมิตรทั้งสี่คู่ก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอโอกาสแนะนำมวยพักยก พี วาย สองสี่ ครับ มวยพักยก พี วาย สองสี่ ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ไอ ดี ไลน์ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์นี้ คู่ที่หนึ่งให้น้ำเงินครับกล้าศึกสสมาคมเป็นมวยรักมวยชอบระดับหนึ่งดาว สูงยาวเข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สองก็ให้น้ำเงินยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสเป็นมวยรักมวยชอบระดับสองดาว กระดูกมวยเหลี่ยมมวยดีกว่าครับ คู่ที่สามให้น้ำเงินหยกเพชรสิทธิพัฒนาเป็นมวยรักมวยชอบระดับสามดาว เข่าแรงแซงปลายปลาย คู่ที่สี่ก็ให้น้ำเงินครับสรุปน้ำเงินทั้งสี่คู่ครับ คู่สี่ให้น้ำเงินรักภูหลวงเดชเพชรสีทองเป็นมวยรักมวยชอบระดับสี่ดาว ซ้ายผ่านตลอดซ้ายยาวไปครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างถ้าเห็นด้วยก็ตามได้ครับแต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ